ใครหน้าผากกว้างนะจ๊ะ ลองทำทรงนี้ดูเลย ไม่จำเป็นต้องเสยผมหมดเลยก็ได้นะคะ แบ่งผมออกเป็นสองข้างแบบนี้ ม้วนม้วนม้วนแล้วเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นก็หวีไปข้างหลังให้เรียบนะ เสร็จแล้วปั๊บนะ ก็เอาแว็กซ์เนี่ยมาทานิดนึงเพื่อที่จะให้ผมมันเกาะตัว หรือถ้าใครไม่สระผมนะ ก็ไม่มีปัญหาจ้า แต่ถ้าสระผมก็กลัวจะลื่นใช่ปะใช้แว็กมาอีกรอบนึงให้มันแบบว่าเป๊ะยิ่งขึ้น แล้วก็เงาเงานิดนึง แบ่งผมสวยมาก นั่นก็รวบปกติหน้าโดยให้ความสูงอยู่ประมาณหูบนนะคะ เอาปลายหวีดึงขึ้นนิดนึง มันจะได้ไม่แบบแบนแปร่ หลังจากนั้นเราจะมาเก็บตรงข้างๆศีรษะละ ที่เราพักไว้ตอนแรกอะ่ะ อีกข้างหนึ่งทำเช่นกันจ้า เอากิ๊บหนีบไว้ชึ่งปั๊บ เอาหนังยางรวบทั้งหมดเลยค่ะ รวบเข้าด้วยกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบนี้จ้า เรียบร้อยเอาออกชิริง สวยงามเห็นไหมคะ จากนั้นก็ทำบันปกติฉีดสเปรย์ให้เป๊ะ เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องเสยผมก็ได้แบบนี้ก็สวยเลิศ